สวัสดีครับ วันนี้ เรามาอยู่กับรถ GLA 200 เป็นตัวหน้าจอทัชสกรีนนะครับ เราจะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับ เป็นกล่องCarPlay Unlock ครับผม ซึ่งการติดตั้งนะครับ เราจะใช้ ในการเสียบ สาย Type C เสียบเข้ากับตัวรูเสียบ ที่ไว้เล่นพวก CarPlay นะครับ เดี๋ยวเราเสียบเข้าไปเลย มาดูฟังก์ชันของตัวกล่อง CarPlay Unlock จากบริษัท HMS กันนะครับ โอเค ฟังก์ชันก็จะมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องปล่อยสัญญาณ Hotspot ให้กับกล่อง CarPlay Unlock ก่อนนะครับ อันนี้ผมปล่อยไปแล้ว เชื่อมต่อไปแล้ว วิธีการเล่นก็เข้าตัวนี้จะเข้าเมนูหน้าหลักของเขา จะมี Google Map YouTube Netflix อันนี้Mirror Link คือสะท้อนหน้าจอเล่นโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอได้ หรือจะดูหนังฟังเพลง เสียบ USB เข้า ตูดกล่องตัวนี้ แล้วเข้าเมนูนี้เล่นได้เลย เดี๋ยวลองทีละฟังก์ชันดู ลอง YouTube กันก็ได้ครับ เล่นเลย อันนี้คือเล่น YouTube นะครับ เสียงเนี่ยสามารถ control จากพวงมาลัย จากตัวรถได้เลยนะครับ คอนโซลกลางก็ control ได้หมดเลย ในขณะที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ย ผมจะลองใส่เกียร์ดู ใส่เกียร์ถอย กล้องขึ้นนะครับ เกียร์ D เดินหน้า เซ็นเซอร์ขึ้น กล้องขึ้น ครบปกติ นะครับ ใส่เกียร์ P ปุ๊บ ตัดเข้าหน้าเดิม ตัดเข้าหน้ากล่อง CarPlay Unlock ของเรา กดข้ามโฆษณาไป
มาหาหมา มาหาหมาหมาเลี้ยงไว้แล้วมันหาย มาหาหมาไปทำน้ำส้ม
เดี๋ยวเรามาลอง Netflix เลย ไม่มีสะดุด ไม่มี กระตุกเสียงคมเสียงชัด แล้วก็ ตัว CarPlay Unlock ตัวนี้มันจะเป็นแรม 4 จิกเลยนะครับ ลองสักเรื่อง
ไม่ได้นอนเลย หนวกหูชะมัด ไอ้แก่บ้าเอ้ย
Netflix ก็เล่นได้นะครับ โอเค คราวนี้มาลองดิสกัน ฟังก์ชันดิสก็คือ เสียบ USB เล่นหนังฟังเพลง นะครับ กับกล่องตัวนี้ คลิป วิดีโอ อันนี้จะเป็นหนังที่ผมโหลดใส่แฟลชไดรฟ์เอาไว้ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เล่นง่ายมากครับ กล่องตัวนี้ แค่รถคุณมี CarPlay อยู่แล้ว สามารถเพิ่มกล่องตัวนี้ไปปลดล็อก CarPlay ให้คุณเล่น YouTube เล่น Netflix เล่น YouTube ได้หมดเลย โอเค เดี๋ยวลองฟังก์ชันอื่นดูเนาะ เวลาจะออกจากหน้าจอที่เราเล่นอยู่ก็กดออกได้เลย control จากตรงนี้ จะเป็นโทรศัพท์ก็ได้นะครับ เราก็เชื่อมต่อโทรศัพท์เราได้เลย คือมีใครโทรมารับสายที่รถได้เลย แทน CarPlay แทน CarPlay ธรรมดาที่ว่าเปิดแค่ map เล่นแค่ JOOX อย่างเดียว อันนี้คือเล่น YouTube เล่น Netflix ได้ โอเค อันนี้จะเป็นกล่อง CarPlay Unlock นะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม